สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่ให้กับคนรอรักเก่ากันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะ มาถึงคิวของชาวมังกรกันแล้วนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ เป็นดวงสำหรับคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ ถ้าเกิดยังแค่ห่างๆกันทะเลาะกันเนี่ย แต่ยังไม่ได้บอกเลิกกัน ก็ให้กลับไปดูดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ กองแรกตัวตนของคุณมังกรนะคะ กองที่สองตัวตนคนรักเก่าค่ะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับนะคะมีสี่ถ้วยค่ะ ช่วงนี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยเมย์มองว่าน่าจะอยู่ในบรรยากาศที่เบื่อหน่ายนะคะ ไม่ค่อยแอคทีฟเท่าไหร่ แน่นอนค่ะว่าเวลาที่คนเลิกกันน่ะนะคะ ก็มันต้องมีความรู้สึกดิ่งดาวบ้าง แล้วก็ถ้าเป็นการเลิกกันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย มันอาจจะมีความทุกข์ใจ ความเสียใจอะไรยังคงอยู่เป็นปัจจุบันนะคะ เมย์ก็มองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้อยากจะไปเริ่มต้นความรักไปปลูกต้นรักใหม่กับใครหรอกนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เก่าเนี่ย น่าจะยังไม่ได้อยากที่จะกลับมาเคลียร์ในตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่อยากอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ มาดูไพ่คุณนะคะ Hierophant นะคะ มาใบแรกก็คุณเนี่ยพยายามที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ การที่ต้องเปลี่ยนสถานะจากคนมีคู่มาเป็นคนโสดเนี่ย บางทีมันก็กระทบต่อชีวิตประจำวันเหมือนกัน โดยเฉพาะใครที่อยู่กันนานแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานกันแล้วเนาะ แล้วก็ในเรื่องของจิตใจด้วยนะคะ คุณอยากจะกลับมาเข้มแข็งนะคะ คุณเริ่มที่จะมีมุมมองต่อความสัมพันธ์เก่าที่โตขึ้นนะคะ เริ่มที่จะเหมือนกับทำความเข้าใจกับสถานการณ์ แล้วก็อยากปล่อยวางอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไงก็ตามคุณก็ยังคงคิดมากอยู่ มันจะต้องค่อยๆไปทีละสเต็ปนะคะ อย่าไปฝืน ถ้ายังรู้สึกเสียใจกังวลใจเนี่ย มันก็ต้องปล่อยไปตามสิ่งที่เรารู้สึกไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปเหมือนกับห้ามความรู้สึกเนี่ย บางทีมันก็ห้ามได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็วนกลับมาอยู่ดีอะค่ะ เราต้องให้เวลามันเยียวยาจริงๆนะคะ ไม่มองว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ด้วยอะนะคะ มีไพ่ Eight of Swords กลับหัวนะคะ มันยังไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ใน ในส่วนของคุณเองอะ เมย์มองว่าคุณยังอยากที่จะเคลียร์บางประเด็นอยู่ เพราะว่ามันมีอะไรที่ไม่ชัดเจนอยู่นะคะ จากการเลิกกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องต้องเคลียร์ แล้วก็ Chariot กลับหัว แต่มุมมองของคุณเนี่ยยังเป็นในด้านบวกก็คือว่า ถ้าอะไรที่เมื่อเคลียร์ไปแล้วแล้วเรารู้ว่า เราสามารถที่จะปรับอะไรบางอย่างได้ทำให้มันดีขึ้นได้เนี่ยคุณก็พร้อมที่จะทำนะคะ หรือว่า ถ้าจะกลับมาคืนดีกันเนี่ยในอนาคตอันไกลเนี่ยแล้วก็หาสาเหตุได้ว่าอะไรเข้ากันไม่ได้แล้วเราปรับได้ไหมเมย์ก็มองว่าคุณพร้อมที่จะ อารมณ์อร่วยกับเขานะคะ คุณยังมีความเชื่อมั่นอยู่ว่าคุณและเขาเนี่ยไม่ได้มาเจอกันโดยบังเอิญ แต่มันน่าจะมีความเป็นคู่กันอยู่ แต่มันมีอุปสรรคหรือว่ามีความแตกต่างกันเท่านั้นเองเนาะ มาดูที่ไพ่เขาบ้างนะคะสองถ้วยกลับหัวนะ ตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวรัก romance ใดๆกับใครก็ตามนะคะ โดยเฉพาะกับคุณด้วยนะคะ ก็ ยังไม่พร้อมจะกลับมา แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะ ให้คุณมาง้อ แล้วก็จะตกลงนะคะ กลับไปเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ต้องให้เวลาก่อนนะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญกลับหัวนะคะ เหมือนเขา อดทนอะไรบางอย่างมานานค่ะ สถานการณ์บางอย่าง แล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เมื่อความอดทนหมดไป หรือว่าการพยายามที่จะประคับประคองอะไรบางอย่างมันหมดไปนะคะ ก็ต้องยอมรับต่อชะตากรรมก็คือต้องปล่อยไปก่อนนะคะ แล้วก็มีไพ่หกคทาเขาพยายามจะ move on แล้วก็เริ่มที่จะทำได้ดีนะคะ ก็มองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาน่าที่จะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองนะคะ ในรูปแบบของคนที่กลับมาเป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่ง การเลิกกันเนี่ยมันได้จบวัฏจักรอะไรที่เขาไม่สบายใจค่ะ เพื่อที่เขาจะได้เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ ก็ มองว่าโอกาสที่คุณสองคนจะกลับมา return อ่ะมันก็มีแต่ว่ามันอาจจะต้องให้เวลากันนิดนึงอะนะคะ มาดูค่ะ บทสรุปของเดือนนี้นะเก้าคทาค่ะ ก็ต้องใช้ความผิดพลาดในอดีตนี่แหละนะคะ เกี่ยวกับรักเก่าเนี่ย ไปเป็นบทเรียนนะคะ เป็นประสบการณ์นะทั้งสองฝ่ายนะคะเพื่อให้อนาคตเนี่ยไม่กลับมาทำอะไรผิดพลาดซ้ำสองอีกนะคะ แล้วก็เมย์ก็มองว่า ยังมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่มีกำแพงในใจอยู่ในตอนนี้นะคะ ในเรื่องราวของการกลับมาคืนดีน่าจะยังไม่เกิดนะคะ เนี่ยค่ะอนาคตยังเปิดกว้างอยู่ไกลนิดนึงนะคะสองคทาก็ถ้าคุณยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนนี้คุณก็ต้องให้เวลานะคะมี The Strength ด้วยค่ะ การพร้อมรอมชอมกันจะเกิดขึ้นนะในอนาคตก็จะจากทิฐิที่มันแรงเนี่ยก็จะลดลงนะคะ แล้วก็คิงถือเหรียญกลับหัวนะคะ ลึกๆในใจก็ยังมีที่ว่างให้กับคนคนนี้นะคะ เขาเองก็ยังมีที่ว่างกับคุณ แต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมาเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณกังวลว่ามันเป็นการเลิกแล้วเกลียดกันไปเลยหรือเปล่า อันนี้ก็คือไม่ใช่นะคะ แต่เขาแค่แบบอยากที่จะอยู่คนเดียวค่ะในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเหตุผลของการเลิกลาเนี่ยใครจะผิดก็ตามนะ แต่ว่าเขายังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับเรื่องเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ Oracle นะคะ อืม ชัดเจนค่ะ ถ้าใครที่แบบว่า อ่า อยากจะกลับไปคืนดีนะคะ กับคนเก่าหรือว่าอยากจะเคลียร์บางประเด็นที่คาใจเนี่ย passion นะคะ reconciliation แล้วก็ worth waiting for รอได้เลยนะคะ ในอนาคตนะคะ ก็มีว่าอย่างน้อย สาม หรือ หก เดือนน่ะ โอกาส return ได้เคลียร์ใจอะมีแน่นอน แล้วก็มี passion ต่อกันอยู่นะ คือความรักจบลงแต่ความรู้สึกไม่ได้ตายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของถ่านไฟเก่านะ นี่พูดง่ายๆนะ แล้วก็ worth waiting for ก็คือว่า ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆแล้ว แล้วคุณเคลียร์กันได้ลงตัวนะนะคะ มันจะคุ้มค่าการรอคอยนะคะ คุณจะรักกันมากกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คำแนะนำนะคะ มันเป็นธรรมดาค่ะ เรื่องของความรักนะ มันน้อยคู่มากค่ะ ที่มันจะ ราบรื่นนะคะ ตลอดนะ ของการที่จะคบหานะคะ มันก็ต้องมีแยกกันบ้างนะ แล้วถ้าเกิดว่าสุดท้ายยังตัดกันไม่ได้จริงๆเนี่ย มันก็ต้องได้วนกลับมาคบกันอยู่ดีนะคะ Helpful people นะคะ within the next few weeks แล้วก็ meditation bring answer อืม ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย น่าจะมีการติดต่อหรือว่าการได้ทราบข่าวข่าวนะคะ อัปเดตสถานการณ์จากคนเก่าของคุณนะคะ แต่ว่าจะมีคนกลางสื่อกลางเนี่ย เป็นคนส่งข่าว อาจจะเป็นโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งเก่าเนี่ย คุณจะต้องใช้สตินะคะ ถ้าคุณจะตามใจความรู้สึกตัวเองอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้นะคะ ไม่ work นะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ message จากคนรักเก่านะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ Will you help me เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะ อันนี้จะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ของแต่ละคนเลยเนาะ บางคนก็อาจจะเป็นความช่วยเหลือที่จับต้องได้ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ ก็เขาถึงแม้จะดูข้างนอกเนี่ยดูแข็งแกร่ง แต่ข้างในเนี่ยอาจจะเปราะบางก็ได้นะคะ ก็ลองอัปเดตดูนะคะ ก็อย่างที่เมย์บอกว่าไพ่ Oracle เนี่ย มันจะมีข่าวข่าวอะไรเกี่ยวกับเขาให้คุณได้ล่วงรู้เนี่ยไม่แน่ มันอาจจะเป็น message นี้ก็ได้นะคะ ว่าเขายังต้องการคุณอยู่ไม่ว่าแง่ใดก็แง่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมังกรและก็ชาวสองนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ มีโปรโมชั่นเยอะมาก โปรคำถามเดียวก็มีนะคะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างนะคะ เขียนว่าชโย underscore stone นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ